การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา รุ่นที่ 2 ปี 2567 ว่าที่ร้อยตรีเมคิน ลิ้มเจริญ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลพบุรี ปฐมนิเทศคณะศึกษาดูงาน ด้านการบริหารงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลพบุรี ได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น พลังงานทดแทน ตำบลท่ามะนาว รับฟังบรรยายจากนายวสันต์ดอนชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะนาว ศึกษาแหล่งเรียนรู้อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเมืองโบราณ เขาคลังนอก ซึ่งเป็นมรดกโลกแห่งที่ 7 ของไทย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมทั้งศึกษาการบริหารสถานศึกษาโรงเรียนชัยบาดาลวิทยา บริหารงานโดย ผู้อำนวยการณัฐินีหอมจันทร์ ได้ศึกษาดูงานด้านการบริหารของแต่ละกลุ่มงาน รับฟังการบรรยายด้านการบริหารงานในสถานศึกษา จากผู้อำนวยการสมเกียรติ ชมพูนุช และรับฟังการบรรยายสภาพเศรษฐกิจสังคม การเมือง จากนายสรนช ณ ศรีโต นายอำเภอท่าวุ้ง ศึกษาดูงานด้านการบริหารงานของแต่ละกลุ่มงานของโรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคาร ศึกษาแหล่งเรียนรู้วัดไลย์ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น มีโบราณสถานสำคัญ คือ วิหารเก้าห้อง ซึ่งมีประติมากรรมฝาผนังเป็นปูนปั้นเรื่องราวทศชาติชาดก ภายในวัดไลย์ยังประดิษฐานรูปหล่อพระศรีอารย์ ซึ่งผู้คนให้ความเคารพนับถืออย่างมาก จากนั้นศึกษาการสร้างสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณี วัฒนธรรมจากบอร์ดเกม ที่โรงเรียนรุ่งนิวัฒน์วิทยา และรับฟังการบรรยายในหัวข้อ บทบาทผู้บริหารมืออาชีพ โดยนายพรชัย ยิ้มพงษ์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคาร ขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลพบุรี โรงเรียนชัยบาดาลวิทยา เรียนท่าวุ้งวิทยาคาร ที่ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ